สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านๆง่ายๆสไตล์พี่พิมพ์นะคะ วันนี้พี่พิมพ์จะมายำสมุนไพรรวมต้านโรคนะคะ ทุกโรคแล้วค่ะ ถ้าเราแบบไม่สบายอะไรอย่างนี้นะคะ ของสำคัญก็คือสิ่งที่พี่พิมพ์จะใช้ก็คือมีขิงนะคะ ขิงแล้วก็กระชาย มีพริก มีหอมนะคะ มีกุ้งแห้ง มีมะนาว มีมะเขือเทศ ใบชะพูนะคะ มาชมพี่พิมพ์ทำนะคะ พิมพ์ก็จะหั่นขิงนะคะ ฝอยๆ ฝอยๆ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบฝอยแค่ไหนนะคะ ใครชอบแค่ไหน เอาตามที่เราชอบแหละ แต่พี่พิมพ์มาชอบดูเดือด <laughs> กระชายนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะ เอาแค่พอเรากินได้นะคะ เอาแค่เราทานเรากิน ล้างทุกอย่างให้สะอาดนะคะ พี่พิมพ์ชอบกินขิงนะคะ ชอบกินขิง กินกระชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พิมพ์ล้างแล้วนะคะ พวกกระชาย พวกขิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ล้างแล้ว ช่วงนี้รู้สึกบูบบูบวาบหรือว่าเราร้อนเหมือนร้อนๆหนาวๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทานพวกสมุนไพรลงไปนะคะ มันเป็นช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เกิดเราไปสัมผัสถุงสัมผัสเงินอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดไปทั่วเนาะคนเรา คิดไปทั่ว ทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆ พิมพ์ไม่ได้ทำยากนะคะ พวกสมุนไพรอะไรเงี้ย พอยำออกมาแล้วมันจะอร่อยนะคะ ยำออกมาแล้วจะอร่อยมากๆค่ะ กลิ่นพวกสมุนไพรมันจะตีขึ้นจมูกค่ะ เอาแค่เราจะทานหรือว่าถ้าเรามีหลายคนเราก็ทำก็กะเอานั่นแหละค่ะ แต่พี่พิมพ์ทานหมดนะคะ ห่อทานกับสลัดหรือว่าทานกับผักต่างๆก็ได้นะคะ นี่พี่พิมพ์จะหั่นขิงแล้วก็หั่นมะนาวนะคะ เป็นแว่นนะคะ มะนาวก็ใส่เป็นแว่นเลย กินทั้งแว่นๆเลย กินทั้งเปลือกนะคะ ไม่เอาเปลือกออกนะคะ น้อยใหญ่อยู่ที่ตัวเราค่ะ พี่พิมพ์เป็นคนชอบเผ็ดชอบรสจัดจ้านของพวกสมุนไพรนะคะ คือทานได้ค่ะ มะนาวนี่ทานทั้งเปลือก พวกขิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานไม่เป็นคนที่ทานพวกสมุนไพรยากๆ อันนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นคนที่ทานสมุนไพรง่ายมาก เผ็ดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอดทนทานค่ะ ไม่ใช่ถามว่าชอบไหม มันก็ไม่ชอบละค่ะ แต่เราก็อดทนทานนะคะ นี่ก็หอมแดงค่ะ สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ เอาไปยำดูนะคะยำใส่หมูก็ได้นะคะยำใส่ไก่ก็ได้มีไก่ย่างหมูย่างที่เหลือยำใส่ไข่ก็แล้วแต่แต่วันนี้พี่พิมพ์ยำใส่กุ้งแห้งนะคะ ยำใส่กุ้งแห้ง ลองไปทำดูนะคะ มีหอมแดงเดี๋ยว พี่พิมพ์ก็ จะใส่ตะไคร้หน่อยนึงนะคะให้มันหอม ถ้าเราใส่เยอะนี่มันก็ จะออกฉุนสักนั่นนะคะใส่ให้มันเป็นยานะคะ ใส่แบบให้มันเป็นยานะคะ แล้วก็หั่นพริกลงเอาตามชอบนะคะ เอาตามชอบว่าเราชอบแต่พี่พิมพ์ทานเผ็ดแค่นั้นแหละค่ะ แต่ว่าสมุนไพรอยู่นี่มันเผ็ดอยู่แล้วนะคะ ก็พี่พิมพ์ก็จะเอาสมุนไพรทั้งหมดนี่ลงในกะละมังนะคะจะใส่ลงทั้งในกะละมังเลยนะคะนี่ค่ะ ค่ะ สมุนไพรรวมลงไปเลยนะคะ มีมะนาวมีขิงมีตะไคร้นะคะมีพริก มีหอมแดงนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดก็เอาลงไปพี่พิมไม่ใส่เยอะใบมะกรูดใส่แค่มันมีกลิ่นให้มันหอมนะคะ ง่ายๆค่ะ ใครทำทานได้หมดนะคะแล้วก็มะเขือเทศลงไปค่ะ ลองทำทานนะคะคนที่ชอบสมุนไพรนี่จะโล่งจมูกเลยนะคะ จมูกนี่จะโล่ง ลองทำทานดูค่ะ แล้วพี่พิมก็จะใส่กุ้งแห้งค่ะ นี่ค่ะกุ้งแห้งนะคะ ใส่กระเทียมเจียวค่ะแบบสำเร็จหรือเราจะเจียวเองก็ได้นะคะ ใส่เกลือดำค่ะ ใครไม่มีก็ธรรมดานี่แหละค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เดี๋ยวลงไปเลยค่ะ น้ำผึ้งค่ะใครมีน้ำเชื่อมน้ำตาลก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็โครนค่ะ คนเสร็จเรียบร้อย ก็ชิมนะคะ แล้วก็เอาตามแบบรสเราชอบนั่นแหละค่ะ เราชอบรสแบบไหน บางคนก็ชอบจัดจ้านอะไรก็เอาพริกป่นลงได้นะคะ ใส่พริกป่นลงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพิมจะใส่พริกป่นลงสักหน่อยนะคะ อยู่ที่ความชอบค่ะ ค่ะ ก็ชิมนะคะ มันจะออกมาในรสไหนนะคะ ชิมดูนะคะ ว่าเราชอบแบบไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ชิมดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะเติมซีอิ๊วขาวหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาว ใส่มะนาวที่เหลือค่ะ จวดลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มาแต่งจานกันนะคะ กินกับใบชะพูนะคะ ทานกับใบชะพูได้นะคะ นี่ค่ะ ใบชะพูนะคะ ห่อเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เวลาเราจะทานนะคะ เวลาเราจะทานเราก็ตักใส่ใบชะพูอย่างนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตักอย่างนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนี่ค่ะ พอดีคำนะคะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยำสมุนไพรรวมมิตรนะคะ ใครมีอะไรก็เอามายำค่ะ มีมะม่วงมะม่วงยำได้ค่ะ กลิ่นจะหอมน่าทานมากเลยนะคะ นี่ค่ะ จะพอดีคำนะคะ นี่ค่ะ ก็เอาเข้าปากเลยค่ะ ทานกับใบชะพู ทานกับใบมะยมได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้พี่พิมพ์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์พี่พิมพ์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชม ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ถ้าใครทักทายเข้ามาพี่พิมพ์จะแวะไปทักทายที่ช่องนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ